สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของ PKTV News Media ครับ ที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ นายอเนกพงษ์ คุณทรัพย์สิน ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ นำคณะที่ปรึกษาคณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน 10 รูป โดยได้รับความเมตตาจากหลวงปู่หัดแห่งวัดกลางวรวิหาร เจริญพระพุทธมนต์เนื่องในงานทิ้งกระจาดประจำปี 2566 ณ บริเวณหน้าวิหารศาลหลวงปู่ไต้ฮงกง มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายบุญเอี่ยม เตชะสำราญ ประธานกิตติมศักดิ์ถาวร มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเป็นประธาน จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย พลตำรวจตรี ดร.พัลลภ อแหลมล่า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ คณะที่ปรึกษาคณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ร่วมกันถวายภัตตาหารเช้า ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ หลวงปู่หัดแห่งวัดกลางวรวิหาร ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นพลตำรวจตรี ดร.พัลลภ อแหลมล่า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ จุดเทียนธูปถวายเครื่องสักการะแด่องค์หลวงปู่ไต้ฮงกง และเทพเจ้าทุกพระองค์ และเป็นประธานตัดริบบิ้นเปิดโรงทาน ให้บริการอาหารคาวหวานและน้ำดื่มแก่ผู้ที่มาร่วมงาน รับประทานฟรีกันทั้งงานรวมกว่า 30 ซุ้ม โดยบรรยากาศภายในงานคณะงิ้วยังได้มาอวยพรให้กับครอบครัวจิรยาภากร คหบดีผู้ใจบุญบริจาคเงินให้กับมูลนิธิเสมอมา ต่อมาเวลา 11 นาฬิกา นายสุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ได้มอบหมายให้นายชัยพจน์ จรุนพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธาน จุดธูปเทียนสักการะบูชาหลวงปู่ไต้ฮงกง พร้อมด้วยนายสุจินต์ วาจากิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายสมศักดิ์ แก้วเสนา นายอำเภอเมืองสมุทรปราการ เฮียเอียวสุดใจ จิรยาภากร ประธานที่ปรึกษา กตตร. จังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ คณะกรรมการแม่บ้านมหาดไทย คณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ร่วมกันมอบข้าวสารตัวอย่างให้แก่ผู้สูงอายุจำนวน 20 คน ก่อนนายสุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ และนางสาวอรวรรณ ชินศรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการเดินทางมาร่วมงาน จากนั้นเวลา 15 นาฬิกา นางสาวนันทิดา แก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เดินทางมาจุดธูปเทียน สักการะหลวงปู่ไต้ฮงกง เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นประธานพิธีแจกข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ครอบครัวผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส เนื่องในงานทิ้งกระจาดประจำปี 2566
สำหรับวันนี้นะคะ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการค่ะ ได้จัดงานประจำปีทิ้งกระจาดแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ยากไร้ค่ะ ซึ่งจำนวนผู้ยากไร้เดินทางมาในนี้จำนวน 2,000 ราย ซึ่งเราจะแจกข้าวสาร 1 ถุง และมีผู้ใจบุญนะคะนำเงินมามอบให้กับผู้ยากไร้ทุกท่านคนละ 100 บาทด้วยค่ะ การทำบุญครั้งนี้เป็นการทำบุญอุทิศให้ ผู้ล่วงลับไปแล้ว และแจกทานให้กับผู้ยากไร้ค่ะ